คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณก่อเกียรติจังหวัดสมุทรปราการนะครับ สั่งมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวชมเลขการทดสอบกันเลยนะครับ สองขามินิเทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบ D867 3ขาใหญ่เทรนเนอร์นะครับ D846 และ3ขาใหญ่เทรนเนอร์อีกทรงนะครับ D898 นะครับ ชมคลิปการทดสอบก่อนจะส่งกันเลยครับ D867 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ ให้เกิดแรงยกนะครับ ปั่น ปึ๊บเลี้ยวมาแล้ว ชดเชยทิศทางนะครับ สวยงามครับ โชะ ผ่านครับ D846 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปั่นให้เกิดแรงยกนะครับ ผ่านครับ D898 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ สินค้าทั้ง 3 ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ขอบคุณครับ